ทริปสุดพิเศษ แอฟทักษอร พาน้องปีใหม่เที่ยวญี่ปุ่นฉลองวันเกิด งานนี้นนกุลไปด้วยหรือเปล่า แอฟทักษอร คุณแม่สุดสตรองแห่งวงการบันเทิงไทย พาลูกสาวสุดน่ารักน้องปีใหม่ ฉลองวันเกิดสุดพิเศษในโอกาสครบรอบ สิบ ขวบ ด้วยทริปสุดสนุกที่ญี่ปุ่น งานนี้เรียกได้ว่าเป็นการฉลองที่เต็มไปด้วยความสุขและความประทับใจเลยทีเดียว แอฟและน้องปีใหม่จัดทริป สาม วันแบบเน้นความสนุกสุดเหวี่ยง เริ่มต้นด้วยการท่องเที่ยวในกรุงโตเกียว ชมบรรยากาศเมืองที่เต็มไปด้วยสีสันและเสน่ห์ จากนั้นก็เดินทางไปการายูซาวะสถานที่สุดยอดนิยมสำหรับเล่นสโนว์บอร์ด ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นและวิวธรรมชาติที่งดงาม ปิดท้ายด้วยการไปเยือนดิสนีย์แลนด์สวนสนุกในฝันของเด็กๆที่พลาดไม่ได้กันเลยทีเดียว ที่น้องปีใหม่ได้สัมผัสกับตัวละครดิสนีย์สุดโปรด เครื่องเล่นที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและบรรยากาศแฟนตาซี แอฟทักษอรเผยภาพในโมเมนต์ประทับใจผ่านโซเชียลมีเดียพร้อมข้อความว่า ทริปวันเกิดคุณหนู ญี่ปุ่น สามวันก็สนุกได้ โตเกียวสโนว์บอร์ด at การายูซาวะ ดิสนีย์แลนด์ mission complete สร้างความอบอุ่นและรอยยิ้มให้กับแฟนๆที่ติดตาม ก็เรียกได้ว่าเป็นวันเกิดที่น้องปีใหม่และคุณแม่แอฟไม่มีวันลืมเลยทีเดียว เพราะเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นและกิจกรรมที่สร้างรอยยิ้มในช่วงทุกเวลา งานนี้ไม่มีนนกุลไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ